สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิงครับ ที่ธรรมอุทยานนะครับ
ได้ยัง กล้องดิวไม่ต้องก็ได้
ไม่ไม่สวย
เดี๋ยวเอากับ creator
เคลียร์หน่อยค่ะทุกคน
วันนี้วันเกิดพี่ดิวเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี คนเลยเห็นไหม
ไม่อยู่ตรง
เรามาคุยกันนะครับว่า พี่น้อง ศิลปินท่านใดจะมาบ้าง
ได้แล้วไม่ใช่หรอ
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องช่วงรอนะครับบรรยากาศดูบรรยากาศเรื่อยๆช่วงรอกีฬานะครับ มันที่อาจจะบ่ บ่ค่อยได้เว้านะครับบรรยายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้างในก็ พระคุณท่านเพิ่นกำลังเทศนาธรรมอยู่นะครับก็เลย บ่บ่บ่อยาก ใส่เสียงนะครับอาจจะเสียงไปรบกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็พี่ดิวมาแล้วนะครับ
ถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้พี่ดิวก็อยู่ที่รูปปั้นของ พญา สุวรรณคราชและก็พญา สุก นาคราชนะครับรูปปั้น พญา นาคราชนะครับ เอา อาจารย์กบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่สาวมาถึงแต่กี่โมง
ผมมา ตีห้า ตีห้าครึ่ง นี่บ้านบ้านผมอยู่ในเมืองนี่ เจ็ดกิโล เอาพาไลฟ์ดูบรรยากาศนะครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี กับ เอฟ ซี อีหลาก็เริ่มมาแล้วครับผม พี่สองสวัสดีครับนี่พี่สองครับพันหกร้อยสามสิบห้าท่านนี่ คุณหน้าคุณตาพี่สองของเรานะครับ
จีโอวันครับ
เจ โอ วัน นะครับ ฝากทางช่อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู ด้วยนะครับ
อีกสามสิบกิโลถึงครับผมทันพอดีครับ
ใครล่ะ
พี่รัฐพี่รัฐครับเจรัฐครับ
อ๋อ มาเจรัตมา
โอเคครับ เดี๋ยวรอนะครับผม อีกยี่สิบนาทีครับผม ครับ
ปกติเขาไม่ให้เข้านะ
ไม่
น่าจะลดเจ้าหน้าที่ไหม
ช่องแอดอ้อสวัสดีครับ สวัสดีห้าสิบเอ็ดท่านผู้ชมครับ
เอาเบิ่งบรรยากาศยาวๆนะพี่น้อง อืมเราก็ ดูบรรยากาศเรื่อยพี่ดิวเขาก็น่าจะ เก็บภาพทำคลิปสั้นนะครับคลิปช็อตคลิปสั้น ไปลงในช่องนะครับเข้ากับเบิ่งบรรยากาศ ช่วงเพิ่นถ่ายถ้ำนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับรออีหลาเข้ามานะครับพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวเราเสร็จเราค่อยมาเดินไหว้นะพี่เนาะ
ทีมงานของพี่ดิวครับ ขอบคุณนะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ท่านนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official น้ำเด้อครับพี่น้องครับ ดูบรรยากาศของพี่ดิวนะครับ พี่ดิวมาถึงแล้ว
ธรรมชาติหน่อยลูกหวาน ห้ามเกณฑ์เหมือนเราเดินอยู่ที่บ้านนะคะลูกนะ เช็คหนึ่งค่ะจ้าหันหน้ามาค่ะช้า
อันนี้ช่องไหนบ้าง
อันนี้ช่องน้องอุ๋ง
ช่องช่องน้องอุ่น อันนี้ช่องไหนครับ
อ่า สอหนุ่มทะเบียนตอนนี้ไลฟ์สดคนดูพันห้าร้อยเก้าสิบหกครับ
อ๋อ
หนุ่มทะเบียนเจ
สวัสดีนะครับวันนี้ก็
โอวัน ครับของ
มากับทีมคายอ้อนะครับ มาหาหลวงปู่ศิลานะครับ เนื่องในวันเกิดพี่ดิวด้วยวันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสมาทำบุญนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับทั่วประเทศนะครับ แล้วก็แฟนคลับทุกที่ทุกสาธารณทิศเลยนะครับ ที่มาดูไลฟ์สดในวันนี้นะครับ ก็เป็นสิริมงคลนะครับ เป็นวันเลิกยามงามดีนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับ ในปีนี้นะครับทำการสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่ดิวครับขอบคุณคำอวยพรของปีใหม่นะครับจากพี่ดิวนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้บอสก็กำลังเดินทางเข้ามานะครับบอสกำลังมานะครับ บรรยากาศนะครับเป็นกันเองครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ห้ามกรานะครับ เป็นวันเกิด
เป็นกันเองนะครับพี่ดิวเพิ่นกะ
ก็มีโอกาสมากับ
ถามนะครับทีมงานถ้าเป็นทีมงานของสาวน้อยทีมงานของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นก็
ด้วยนะครับที่ อุทยานหลวงปู่ศิลา
อ่าเข้ากล้องให้นะครับ
สิริจันโทนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
นี่บรรยากาศ ชื่นมื่นครับพี่น้อง
ในครั้งนี้นะครับ มาขอบารมีหลวงปู่ศิลานะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอคำอวยพรวันเกิดพี่ดิวด้วยนะครับ ทุกคนใครอวยพรให้พี่ดิวก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเฮงๆปังๆทั่วหน้านะครับ
เอาเม่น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 คำอวยพรวันเกิดมาพี่ดิวด้วยพี่น้อง
ทำกิจการใดๆก็ขอให้สำเร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
วันเกิดพี่ดิวครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ อนุโมทนาบุญกับครั้งนี้ด้วยนะครับ
พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ